ค่ะกลับเข้ามาพบกับช่วงที่2ของรายการนะคะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าวันนี้เราจะไปดูบ้านที่มีการติดตั้งบ่อเลี้ยงกบนะคะอย่างผิดวิธีผิดหลักฮวงจุ้ยค่ะอาจารย์
ใช่ ครับอย่างที่อาจารย์เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่านะฮะ น้ำเนี่ย เป็นแหล่งที่ทำให้เราก่อเกิดรายได้ได้นะฮะ สิ่งหนึ่งซึ่งถ้าคนเราเนี่ยรู้จักใช้มันให้เกิดประโยชน์แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยนะครับมัน double อีกเท่าตัวหนึ่งถ้าเรารู้จักการควบคุมพลังงานของน้ำเสร็จแล้วอย่างวันนี้นะครับบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่แถวสุวินทวงศ์แถวหนองจอกซึ่งอาจารย์จะนำไปให้ชมว่าพลังงานของน้ำเนี่ยนะครับถ้าตั้งผิดนะฮะมันจะก่อเกิดการบั่นทอนอย่างไรถ้าตั้งถูกทิศนะครับ
ค่ะ
มันจะก่อเกิดการเสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอำนาจความมั่งคั่งวาสนาอย่างไร
ค่ะ
อันนี้หน้าบ้านหันทิศตะวันออกหลังบ้านทิศตะวันตกบ้านหลังนี้นะครับได้ทำอาชีพ ที่เกี่ยวกับน้ำอีกแล้วนะฮะหลังบ้านทิศตะวันตกเนี่ยนะฮะไม่ควรทาสีบ้านเป็นสีเขียว เห็นไหมฮะ
ทำไมล่ะคะอาจารย์
ภายนอกหลังคาเป็นสีน้ำเงินไม่เป็นไรบางศาสตร์บางอาจารย์บอกว่าอย่าใช้หลังคาสีน้ำเงิน
เพราะว่า
นะฮะเพราะว่าน้ำจะท่วมบ้านคนจะหายใจไม่ออกแต่ทีนี้เราต้องดูทิศ
เดี๋ยวน้ำจะท่วมนะคะเหมือนอุทกภัยปีที่แล้ว
ท่วมคนที่อยู่แต่ไม่ต้องกลัวนะครับปีนี้น้ำไม่มา
ค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วหลังบ้านทิศตะวันตกคือธาตุทองเราใช้หลักของเบญจธาตุนะฮะธาตุที่เดินธาตุในการก่อเกิด เขาบอกว่าทองให้น้ำนะครับทิศนี้ก็ใช้หลังคาสีน้ำเงินสีเทาก็สามารถทำได้ เสร็จแล้วเราควรที่จะใช้สีเนี่ยเป็นสีขาว เพราะว่าสีขาวคือธาตุของโลหะหรือขาวควันบุหรี่ก็ได้ ถ้าทาสีเขียวเดี๋ยวลูกหลานจะไม่ค่อยเชื่อฟังหรือว่าลูกหลาน
สีเขียวนี่เป็นตัวแทนของไม้ป่ะคะไม้
ของธาตุไม้ ไม้มันพิฆาตกับทิศทางอยู่ลูกหลานจะอกตัญญูหรือว่าดื้อ
เป็นคนแข็งแข็งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ยาวๆที่อยู่ด้านหลังตรงนั้นน่ะเป็นที่จอดรถ
ค่ะ
เพลิงตรงนั้นเห็นไหมฮะขวามือ เพราะว่าอะไรไม่ว่าบ้านใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าทำที่จอดรถไว้ตรงสุดท้ายของบ้านเนี่ยเขาต้องเดินเข้าออกตรงประตูหลังอย่างแน่นอนอย่างบ้านหลังนี้ก็เช่นเดียวกัน การก่อเกิดพลังงานที่ดีเนี่ยเขาบอกว่าควรที่จะเข้าที่ประตูหน้าบ้านไม่ใช่ไปเข้าประตูที่ท้ายบ้านหรือว่าก้นของบ้านนะฮะ
ค่ะ
มันจะไม่ได้รับพลังงานที่ดีอยู่ไปแล้วนะฮะมันไม่เกิดโชคลาภหรือเงินทองที่ดีไหลเข้าสู่บ้าน อันนี้ บ่อเลี้ยงกบนะครับที่ตั้งนะฮะเนี่ยที่ตั้งบ่อเลี้ยงกบเนี่ย มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องทิศทางของบ้าน ถ้าทิศทางของบ้านเนี่ย ตั้งหันหน้ารับหรือนั่งในตำแหน่งที่ผิดทิศทาง มันก็เป็นการบั่นทอนกบบ่อเลี้ยงกบอันนี้นะฮะ
ค่ะ
กบเนี่ยก็สร้างรายได้ให้กับนะฮะผู้ที่เลี้ยงอย่างเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ เป็นอย่างมากนะครับเนี่ยเพราะท่านเลี้ยงไว้เยอะไม่ใช่ว่าเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงไปขายเพราะเดี๋ยวนี้กบก็ขึ้นเหลาขึ้นภัตตาคารนะฮะ
คือเขาเลี้ยงไปขายอะไรอย่างนี้ ค่ะ
เนี่ยดูเดี๋ยวไปตาม
นิยมกินกันเยอะนะคะตอนนี้
ดูกบนะครับเนี่ย กบ อันนี้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะเนี่ยท่านเลี้ยงตั้งแต่
เดี๋ยวตั้งให้ถูกแบบกบอาจจะมีชีวิตชีวาขึ้น
ใช่นะฮะเพราะว่ามันเป็นการสร้างรายได้แบบ
ค่ะ
ที่ดีเลยนะฮะเนี่ยถ้าเลี้ยงได้ถูกหลักแล้วต้องมีการถ่ายเทน้ำออกนะครับไม่ใช่ปล่อยแช่แบบนี้เสร็จแล้วต้องใกล้กับแหล่งน้ำถึงบอกไงฮะน้ำเนี่ยเป็นตัวก่อเกิดและตัวนะครับบ่อนทำลายเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
ค่ะ อืม ค่ะ
บ่อเลี้ยงกบเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย มีกบว่ายอยู่ตรงไอ้แนวของต้นผักบุ้งเต็มไปหมดเลยคุณกิ๊ฟเห็นไหม
อืม ค่ะดูธรรมชาติมากๆเลยภาพนี้
น่ะ เนี่ยนะครับกบเนี่ยไปดูภาพต่อไปนะฮะ ภาพต่อไป อันนี้ เส้นซึ่งอาจารย์ตีไว้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะตั้งศาลพระภูมิ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสถานที่ที่นี้อยู่ที่มีนะฮะการเลี้ยงกบหรือว่าอยู่อาศัยเนี่ยก็อยู่มาหลายปีแล้ว ไม่เค
ต้องมีผู้ดูแลใช่ไหมคะ
ยตั้งศาลเลยในบ้านก็ไม่มีติจุเอียะการที่ตั้งพระภูมิเทวาเนี่ยเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยที่จะลุกลานเข้ามาสู่ภายในบ้านของเราแต่ตำแหน่งศาลพระภูมิต้องดูให้ถูกตำแหน่งและต้องให้ได้องศาที่ดีประจำยุคที่8แต่ตรงนี้อาจารย์จับไว้ที่270องศา
ค่ะ
หลังพิงตะวันตกหันหน้าสู่ทิศตะวันออกนะครับ
ค่ะคือการตั้งศาลเนี่ยก็ต้องควรจะต้องหันหน้าเข้าสู่ตะวันออกเสมอหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ คือไม่จำเป็นฮะแต่ต้องตั้งในนะฮะธาตุที่ส่งเสริมกับเจ้าบ้าน
อ๋อค่ะ
คือเจ้าของบ้านท่านใช้ธาตุทองกับธาตุน้ำในการที่จะส่งเสริมดวงชะตา
ค่ะ
นะเนี่ยเสร็จแล้วทางน้ำตรงนี้เนี่ยมันผิดทิศผิดทางถ้าเกิดเราไม่มีการปรับสภาพใหม่นะครับโดยการตั้งจุดรับนะฮะตั้งจุดรับหรือจุดประธานใหม่แทงน้ำตรงนี้ส่งผลเสียอย่างแน่นอนนะฮะเนี่ยส่งผลเสียดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ตำแหน่งต่างๆเนี่ย ทำไมถึงส่งผลเสียอาจารย์ก็ใช้เข็มทิศในการวัดองศาเพื่อทำการเหินดาว
หาองศาที่ดีให้ใหม่นะคะ
ซึ่งใช่ การเดินดาวหรือเหินดาวเนี่ยมันสามารถจะบ่งบอกได้ว่าตำแหน่งคู่ดาวเนี่ยนะครับถูกต้องไหมกับบ้านหลังนี้ตรงไหนบั่นทอนตรงไหนส่งเสริมไม่ใช่ใช้วิชานั่งทางในนะครับหรือวิชามั่วๆ
คือถ้าเอาผังดาวมาดูประกอบกับวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้านเราจะรู้ทิศทางความเป็นไปของบ้าน
ใช่ คือก่อนอื่นคุณต้องรู้องศาเสร็จแล้วดาวมีทั้งดาวตรงและดาวเอียงนะครับไม่ใช่ว่าจับคุมกันหมดนะครับเป็นดาวตรงทั้งหมดมันไม่ใช่
ค่ะ
ทีนี้ไอ้บ้านหลังนี้มันตกอยู่ในตำแหน่งของดาวเอียง นะฮะดาวเอียงดังนั้นเราต้องหาพลังทิศทางใหม่โดยการตั้งจุดประธานเพื่อให้ตกผลกระทบเท่ากับผลสะท้อนนะฮะผลกระทบในทางแนวทางที่ดีจุดนี้เป็นจุดที่ดีในการที่จะตั้งรับ นะฮะเพื่อให้มันแตกผลออกมา ในตำแหน่งต่างๆหรือกระแสชีพที่ดีให้ไหลเวียนเข้าสู่ภายในบ้านดังนั้นตั้งประธานใหม่นะครับตำแหน่งดวงดาวก็แปรผัน วันนั้นนะครับคุณเจ้าของบ้านเนี่ยดูรายการเสร็จแล้วก็ไม่สบายใจเพราะประตูหน้าตรงกับประตูห้องพระก็เลยเอาตู้มาขวางนะฮะมาขวางเนี่ยถึงบอกว่าควรที่จะเปิดโล่งนะครับคุณภัทรดาเนี่ยนะฮะเปิดโล่งการที่มีอะไรปิดขวางกั้นก็ถือบอกว่ามันเป็นการปิดกั้นเกี่ยวเรื่องเงินทองหรือสนามพลังแม่เหล็กโลกหรือพูดอีกในหนึ่งว่ากระแสชีพที่ดีก็ได้นะฮะอาจารย์เลยบอกเอาตู้ออกซะนะฮะประตูห้องพระ
ค่ะ ค่ะ ไปขวางนี่มันไม่ถูกนะคะเราอาจจะรู้สึกอึดอัดโชคลาภก็ไม่เข้าด้วย
ไม่ถูก ใช่บ้านต้องโล่งโปร่งสว่างนะครับถึงจะมีโชคลาภอ่ะเสร็จแล้วเราตามไปดู อันนี้ห้องพระตั้งผิดนะครับเอาหลังพระพิงทิศใต้หน้าหันทิศเหนือ
อืม
ซึ่งท่านต้องใช้ธาตุทองในการส่งเสริมดวงชะตา
ค่ะ
โดยการหันหน้าพระออกสู่หน้าบ้าน ถึงจะถูกต้องเสร็จแล้วลูกของท่านนอนห้องข้างๆโดยผ่านประตูห้องพระเสร็จแล้วทำประตูเลื่อนปิด โดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกลูกชายท่านเกิดปีระกา อาจารย์บอกหันไม่ได้ทิศตะวันออกใช่นะฮะอาจารย์เลยบอกว่าต้องหันหัวนอนมาทางทิศใต้
ผิดใช่ไหมคะ อืม
เพื่อทำการส่งเสริมกับดวงชะตาอันนั้นพี่สมพงษ์คุณสมพงษ์นะครับเกิดปีมะแม่
ค่ะ
และคุณภัทรดาท่านเกิดปีมะเสง ทิศที่อาจารย์ตั้งให้ก็คือทิศของมะเสงตำแหน่งนั้นละฮะข้างหลังอาจารย์นั่นน่ะเป็นจุดที่ตั้งประธานเพื่อทำการควบคุมพลังงานของดวงดาวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ค่ะ
ว่าพลังงานของดวงดาวเนี่ยส่งผลกระทบแบบไหน กับผังของดวงดาวดูอย่าดูด้วยตาเปล่าอย่างเดียวพยายามหาปากกาหรือดินสอมาทำการลิขิตนะครับตัวเลขต่างๆเหล่านี้ไว้
ใครเหินดาวเป็นก็ทำตามไปกับเราไปได้นะคะ
ใช่ อันนี้คือนะครับดาวเอียงซึ่งเป็นองศาเดิมของบ้านของท่าน อันนี้นะครับอาจารย์ยกดาวจากภายในบ้านเนี่ย ออกมาไว้ข้างนอกโดยที่ยังไม่ได้แก้ไขอันนี้อย่าเพิ่งไปดูอันนี้คือเราทำการแก้ไขแล้วนะครับแต่นี่คือดาวที่เป็นตำแหน่งเดิม
ปิดได้เลย
นะฮะผลปรากฏว่าเอาคุณกิ๊ฟเอามือออกก็ได้อธิบายก่อนบ้านหลังนี้สอบพลังงานได้ทิศนั่งหรือหลังบ้านได้ 53 เหินดาวมาแล้วเป็นดาวเอียงนะครับดาวเอียงเนี่ย ปรากฏว่ามีดาว98ก็ถือว่าดีมีดาว8โชคลาภอยู่หน้าประตูแต่ประตูท่านเปิดที่ตำแหน่งดาว53บารมีวิบัติทำการเคลื่อนไหวก็ถือว่าได้ผลดีนะครับแต่นะฮะ เขาบอกดาวตัวนี้บารมีวิบัติอย่านิ่งต้องเคลื่อนไหว นะครับท่านก็เปิดประตูก็ถือว่าถูกต้องแต่มันบั่นทอนตรงนี้ฮะซึ่งมีดาวเลข7 7ตรงนี้ท่านตั้งแทงน้ำไว้การที่จะให้เขาถอนแทงน้ำทิ้งเนี่ยนะครับมันก็เป็นการกระไรอยู่ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจึงทำการปรับพลังงานให้ท่านใหม่เสร็จแล้วตำแหน่งดาว5 3 5คือความทะเลาะเบาะแว้งและความเจ็บป่วยและวิบัติมันไปอยู่ตำแหน่งของกบทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งบารมีปัจจุบันก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่มีการเลี้ยงกบซึ่งมันมีน้ำ
อีกเหมือน